ปลูกทั้งหมด 3 แปลงเนาะ 1 2 แล้วก็ 3 แปลงนี้นะคะ แต่ว่าแปลงนี้แกได้นำทำการถอนแล้วก็ขยายไปปลูกแล้วนะคะ ก็จะทำการขุดหน้าดินแล้วก็มีผสมปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบนะคะ เป็นสายที่มีดอกเนาะ ช่วงนี้ก็ยังคงออกดอกให้เห็นนะคะ แต่ก็จะเริ่มห่างๆแล้วเนาะ เรื่องของดอกก็เริ่มจะน้อยลงแล้วนะคะ ที่แม่หมูให้มาทั้งหมด 75 ต้น สองแปลงนี้ยังไม่ได้ถอนขยายนะคะ แต่แปลงนี้ขยายไปแล้วได้เยอะมากๆเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ นี่ แปลงนี้ยาวเนาะ อันนี้ 68 อันนี้ 44 นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกเนี่ย มีการออกแบบน่ารักมากเลยนะคะ กระจิกกระจอกก็มีในส่วนของในตะกร้าในเข่งนะคะ อธิบายให้ฟังนะคะ เรื่องการปลูกหอมช่วงหน้าแล้งเนาะ ดียังไงนะคะ ก็ดีตรงที่ แต่ถ้ามีเวลาก็แนะนำให้ทำบ่อยๆนะคะ ต้นหอมของเราจะได้สวยนะคะ นี่ อายุเท่าไหร่สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ เราสามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ตั้งแต่จากที่ปลูกแค่ต้นเดียวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูพามาชมแปลงต้นหอมของพี่ชายนะคะ แม่หมูได้แบ่งปันให้พี่ชายมาปลูกนะคะ ตอนที่แม่หมูแบ่งปันให้มาจะให้มาทั้งหมด 75 ต้นนะคะ ถ้าจะเป็นชั่งกิโลก็น่าจะได้ประมาณกิโลกว่าๆนะคะ <laughs> กิโลกว่าๆเนาะ แล้วแปลงนี้ก็เป็นแปลงที่แกปลูกทั้งหมด 3 แปลงเนาะ หนึ่ง สอง แล้วก็ 3 แปลงนี้นะคะ แต่ว่าแปลงนี้แกได้นำทำการถอนแล้วก็ขยายไปปลูกแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นการเตรียมดินนะคะ นี่ แกก็จะทำการคลุกเคล้าเป็นปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบแล้วก็ดินนะคะ ดินในส่วนของพื้นที่นะคะ ดินที่อยู่หน้าดินของเราเองนะคะ ก็จะทำการขุดหน้าดินแล้วก็มีผสมปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบนะคะ แล้วก็ทำการรดน้ำพรมไว้เรื่อยๆเนาะ ก็ผ่านไปประมาณสัก 3 สัปดาห์ 4 สัปดาห์เราก็ปลูกได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นร่องรอยของการปลูกใหม่เนาะ ประมาณได้ น่าจะได้เกือบ 2 สัปดาห์แล้วนะคะ ตรงนี้ก็มันเป็นสายที่มีดอกเนาะ ช่วงนี้ก็ยังคงออกดอกให้เห็นนะคะ แต่ก็จะเริ่มห่างๆแล้วเนาะ เรื่องของดอกก็เริ่มจะน้อยลงแล้วนะคะ อันนี้เป็นการปลูกใหม่เนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร่องรอยที่แกถอนออกไปขยายนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆสวนของแกนะ ก็หลังจากที่แม่หมูให้มาทั้งหมด 75 ต้น สองแปลงนี้ยังไม่ได้ถอนขยายนะคะ แต่แปลงนี้ขยายไปแล้วได้เยอะมากๆเลยนะคะ ต้นหอมแค่ 1 กิโลกว่าๆนะคะ ขยายได้เยอะนะคะ คือแปลงนี้ก็นี่ แปลงก็ไม่ได้สั้นนะคะ ก็ถือว่าแปลงใหญ่อยู่นะ ระยะห่าง 4 คูณ 2 4 6 8 10 11 นะคะ 4 คูณ 11 40 เป็น 40 41 เป็น 44 44 ต้นนะคะ แปลงนี้ แล้วก็มีแปลงนี้เนาะ 4 คูณเท่าไหร่เนาะ 2 4 6 8 10 12 14 16 17 โอ้โห 7 4 28 68 ต้นเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ นี่ แปลงนี้ยาวเนาะ อันนี้ 68 อันนี้ 44 นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกเนี่ย มีการออกแบบน่ารักมากเลยนะคะ กระจิกกระจอกก็มีในส่วนของในตะกร้าในเข่งนะคะ ในเข่งแกก็นำไปขยายเหมือนกันแล้ว ถอนไปแล้วนะคะ แล้วก็มีถอนกินด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะถอนขยายนะคะ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้แกก็ทำไปเรื่อยเนาะ ก็เป็นต้นผักชีนะคะ น่ารักกระจิกกระจัก เดี๋ยวแกก็จะนำต้นหอมมาปลูกเสริมกันไปนะคะ ส่วนตรงนี้ถ้าจะเป็นหอมแบ่งจากหัวนะคะ น่าจะเป็นหอมแบ่งที่ปลูกจากหัวนะคะ มาเล่าให้ฟังว่าแกได้มาระยะเวลาแค่เดือนกว่าๆนะ แกก็นำมาขยายได้เยอะเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็คือในส่วนที่ปลูกใหม่นะคะ นี่ก็เช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือระยะการปลูกก็ประมาณ 5 2 4 6 8 10 50 ต้นนะคะ 5 คูณ 10 เนาะ เป็น 10 ต้นนะคะ ค่ะ อันนี้ <laughs> 5 ระยะ 5 แล้วก็ 10 เนาะ อันนี้คือระยะ 5 แล้วก็ 14 15 ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะมีดอกนะคะ แกก็ไม่ได้เก็บไปกินนะคะ นี่ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ เรื่องการปลูกหอมช่วงหน้าแล้งเนาะ ดียังไงนะคะ ก็ดีตรงที่ <laughs> เราไม่ต้องไปซื้อต้นหอมแพงๆกินนะคะ ค่ะ มีเวลาว่างก็มาเก็บกินนะคะ ถ้าเราปลูกเยอะเราก็แค่มาเก็บใบ ไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้ากรณีที่ไม่มีเวลาก็ลักษณะก็จะแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีใบเหลืองเยอะๆนะคะ มองแล้วก็ไม่สบายตาเนาะ อันนี้ร่องรอยของการเก็บดอกนะคะ เขาแทงขึ้นมาใหม่เนาะ ค่ะ ถ้าไม่มีเวลามันก็จะมี อันนี้จะเป็นร่องรอยของน้องไก่น้องหมานะคะ ดูท่าจะใช่นะคะ บริเวณนี้นะคะ ถ้าไม่มีเวลาเนาะ เราก็ไม่ทำก็ได้ เอาไว้เก็บออกทีเดียวก็ได้นะคะ แต่ถ้ามีเวลาก็แนะนำให้ทำบ่อยๆนะคะ ต้นหอมของเราจะได้สวยนะคะ นี่ อันนี้ต้นหอมอายุ 1 เดือนกับ 20 กว่าวันนะคะ ยังไม่ถึง 2 เดือนนะคะ ก็อายุเท่าไหร่สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ เอาสามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ตั้งแต่ 1 เดือนแรกเลยนะคะ ที่เขาแตกกอแตกต้นออกมาก็สามารถนำไปขยายได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทนแล้งนะคะ ทนแล้งทนฝน ฤดูหนาวก็สวยนะคะ ฤดูแล้งก็สวยนะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่มีเวลามาลอกใบเนาะ แนะนำให้ตัดก็ได้นะคะ นี่ตัดไปกินเลยนี่ ตัดสั้นแบบนี้เลยนะคะ ตัดสั้นเสมอกับหน้าดิน เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่นะคะ ค่ะ แม่หมูได้ตัดแล้วนะคะ ในแปลงของแม่หมูรอติดตามดูนะคะ ตัดเมื่อวานนี้นะคะ รอชมนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ค่ะ ก็พามาชมบรรยากาศต้นหอมสวยๆนะคะ ไม่มีเวลาเก็บก็ตัดสั้นไปเลยนะคะ อันนี้จะมานับดูนะคะว่าต้นนี้แตกกอได้กี่ต้นแล้วเนาะ จากที่ปลูกแค่ต้นเดียวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าแล้วนะคะ ในระยะเวลายังไม่ถึง 2 เดือนเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคนะคะ สำหรับใครที่ปลูกใส่กระถางหน้าบ้านนะคะ บอกเลยเก็บกินไม่ทันหรอกนะคะ 1 กิโลรับรองเก็บกินไม่ทันแน่นอน <laughs> อันนี้ก็ต้นสวยพอดีเลยนะคะ คือต้นสวยพอดีไม่ใหญ่มากเนาะ แต่ของแม่หมูเนี่ย ในแปลงของแม่หมูที่ปลูกเองนี่ต้นใหญ่เกินนะคะ ใหญ่เวอร์วังอลังการนะคะ สำหรับใครที่สนใจสายพันธุ์นะคะ แม่หมูมีแบ่งปันให้เนาะ ช่วงนี้ก็จะมีเป็นหอมพันธุ์นี้นะคะ หอมชนิดมีดอกนะคะ แบบนี้เลยเนาะ แต่ว่าของแม่หมูมันจะต้นใหญ่นะคะ แต่ก็จะแถมให้ไปอีก 2 ขีดเลยนะคะ สำหรับพี่น้องที่สั่ง 1 กิโลแถมไปเลย 2 ขีดนะคะ จุกๆไปเลย แน่นกล่องไปเลยนะคะ <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ